สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
นั่งจ๋าเอ็กซ์นิดนึง โอเค โอเค สวยงาม
โอเค
ครับ
อุ้ย ไม่ พิธีกรจะจะไม่ลงใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเออมันปรับขึ้นได้ไหมคะ รู้สึกว่าตกหลุมเมื่อกี้แบบรุบลงไปเลยนะคะ โอเค มา ปึ๊บโอเคค่ะ เอาหวานใจนิดนึงนะคะ
ครับ
อ่ะโอ้ยรู้สึกวันนี้ดูเก่งๆ ดูวันนี้ดูเป็นผู้เก่งๆเนาะเกรงไหมคะ
ครับ ครับผม ไม่เกรงครับมีความสุขดีครับผม
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อยู่ๆมันก็ไหลลงมาอีกแล้ว อยู่ๆมันก็ตกหลุม
เปียกเปียกของผมไหม
อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราตัดซีนแค่ตรงนี้พอ ตัดแค่นี้ออกไปเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตร่วมสัมภาษณ์กันนิดนึงละกันนะคะเนื่องในวันนี้เป็นวันแห่งความรัก
ครับ ครับ ครับผม
คุณอยากจะแชร์เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับความรักอะไรของคุณไหมคะ
เราเล่าได้เลยไหม
รักความ เราได้เลย หรือความรักที่มีกับยูเรนัสคลินิกก็ได้
เรียก อ่า
อ่าหรือว่าส่วนตัวก็ได้
นี่เลยครับ
เชิญได้เลยค่ะ
คงเป็น ความผูกพันนะฮะความผูกพันความรักที่มันเกิดขึ้นทั้งผมแล้วก็อยู่อยู่ในนั้นคลินิก
อ่า
และมุกด้วย
ค่ะ
อยู่ที่ว่า อุ้ย คุยก่อนได้ไหม หยอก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 ครับอยู่ที่ว่าเราจะอยู่ในมุมมองไหนผมผมมองว่าเรื่องความรักเป็นสิ่งที่ดีครับเกิดขึ้นกับสัตว์ก็ได้กับคนก็ได้หรือว่าทุกสิ่งรอบข้างตัวเองก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืมถ้าเกิดว่าเอ่อ อ่ะมุกพูดต่อก่อน
ไปไม่ถูกเหมือนกันตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเอาความรักอะไรดี
ไปไม่ถูกใช่ไหม
อ่า
อ๋อ เพราะปกติเราจะไม่ถามแบบนี้ไง ไม่รู้ก็จะถามเป็น
ครับ
step ของพี่นุ้ยโดยปกติเนาะที่ผ่านมาสอง
ครับ
สองถึงสามปีที่ผ่านมาที่เราเจอกันเนาะนะคะ อันนี้เรามายิงคำถามเพราะว่าวันนี้วันแห่งความรัก ก็เลยคิดว่าเออเราควรจะแชร์เรื่องของเอ่อความประทับใจหรือว่าความรักเออนะคะ
อ่า อ่า
เอาเป็นมุมมองความรักก็ได้ง่ายดี
อ่ะ
อ่า
งั้น
ได้ได้
เอาก่อนเลย
มีคนมีความรักบ้างไหมครับ
เอออ่ะงั้นเอางี้พี่นุ้ยซาวเสียงใครรักคุณเข้มบ้างมีความรักให้กับคุณเข้มขอเสียงให้จ้า
ครับ
เออใครมีความรักให้คุณมุกดาบ้างคะ เยอะกว่า
ใครมีความรักให้กับเข้มมุกบ้างคะ
ต้องอย่างนี้ ก็คือรักทั้งคู่แหละวันนี้ที่ทุกท่านมานะคะ เรื่องของการเอ่อเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์นะคะของทางยูเรนัสคลินิกคุณก็บอกแล้วว่าเราผูกพันกันมาเป็นเวลานาน
ครับ
รวมถึงรวมถึงคุณมุกดาก็ได้มาบนเวทีของยูเรนัสคลินิกด้วยนะคะ อย่างนี้เรื่องของการรักตัวเองรักของการดูแลตัวเอง เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเข้า step ของเราเลยนิดนึงแล้วกัน
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา
ครับผม
เรื่องของการดูแลสุขภาพบ้างแน่นอนว่ารักตัวเองต้องดูแลสุขภาพคุณเข้มมาทำอะไรที่ยูเรนัสคลินิกบ้างเรื่องของการดูแลหุ่น
ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ
ในเรื่องโอ้ครบเลยครับผม